สวัสดีค่ะ ท่านประธาน ท่านผู้เชี่ยวชาญ และผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงประจำปี 2565 ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวภักจุฑาเขมากร นักวิชาการประมงชำนาญการ สังกัดศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลสงขลา จะมานำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การประมงอวนล้อมจับจากเรือที่ขึ้นท่าในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชและสงขลา ปี 2556 ค่ะ โดยมีผู้ร่วมวิจัยทั้งหมด 4 ท่าน ได้แก่ตัวดิฉันเอง อีก 3 ท่านคือ คุณสุวรรณธนาทศพรพิทักษ์กุล คุณจุรีรักษ์สงนุ้ย และคุณกิ่งการวิบูลพันธ์ค่ะ สำหรับที่มาของการศึกษาในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากอวนล้อมจับเป็นเครื่องมือประสิทธิภาพสูง จับปลาผิวน้ำเป็นหลัก และในปัจจุบันจำนวนเรืออวนล้อมจับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จึงมีการนำสัตว์น้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งหากมีการจัดการที่ไม่เหมาะสมก็อาจทำให้ทรัพยากรเสื่อมโทรมได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญของการทำการประมงอวนล้อมจับ ดังจะเห็นได้จากเรือที่จดทะเบียนการมีไว้ในครอบครองเครื่องมืออวนล้อมจับในบริเวณนี้ คิดเป็นร้อยละ 23.76 ของทั้งประเทศ มีปริมาณปลาผิวน้ำที่ขึ้นท่าในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างในปี 2555 คิดเป็นร้อยละ 32.42 ของปริมาณปลาผิวน้ำทั้งหมด ข้อมูลพื้นฐานมีความสำคัญต่อการจัดการการประมงอวนล้อมจับ และการจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรปลาผิวน้ำ ดังนั้นการศึกษาในครั้งนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธี แหล่ง และฤดูการทำการประมงของอวนล้อมจับ จากเรือที่ขึ้นท่าในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชและสงขลา ศึกษาอัตราการจับสัตว์น้ำของอวนล้อมจับ ศึกษาองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำของอวนล้อมจับ และศึกษาการกระจายความยาวและความยาวแรกจับของสัตว์น้ำชนิดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจจากอวนล้อมจับ สำหรับวิธีการดำเนินการนะคะ ก็จะเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องและสุ่มตัวอย่างสัตว์น้ำจากเรืออวนล้อมจับที่ขึ้นท่าที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ระหว่างเดือนมกราคมถึงธันวาคม ปี 2556 เป็นประจำทุกเดือนค่ะ จากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์หาอัตราการจับ ร้อยละองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำ ความยาวเฉลี่ย และความยาวแรกจับของสัตว์น้ำเศรษฐกิจ โดยวิเคราะห์แยกตามประเภทของอวนล้อมจับค่ะ สำหรับผลการศึกษาที่ได้นะคะ ในเรื่องวิธี แหล่ง และฤดูทำการประมงของอวนล้อมจับ พบว่าเรืออวนล้อมจับในบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีขนาด 50-180 ตันกรอส ทำการประมง 3 วิธีค่ะ คืออวนล้อมซัง อวนล้อมปั่นไฟ และอวนดำ โดยอวนล้อมซังมีวันทำการประมงเฉลี่ย 4.6 วันต่อเที่ยว อวนล้อมปั่นไฟมีวันทำการประมงเฉลี่ย 3.55 วันต่อเที่ยว ส่วนอวนดำมีวันทำการประมงเฉลี่ย 2.32 วันต่อเที่ยวค่ะ เรืออวนล้อมจับในบริเวณนี้จะทำการประมงตลอดทั้งปีนะคะ โดยทำการประมงหนาแน่นในช่วงฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แหล่งทำการประมงส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณเกาะเต่า เกาะพะงัน เรื่อยลงมาจนถึงบริเวณทะเลหน้าจังหวัดสงขลาค่ะ ที่ระดับน้ำลึก 14-70 เมตร สำหรับอัตราการจับสัตว์น้ำของอวนล้อมจับทั้ง 3 วิธีนะคะ พบว่าอวนล้อมซังมีอัตราการจับเฉลี่ยทั้งปีเท่ากับ 3,576 กิโลกรัมต่อวัน อวนล้อมปั่นไฟมีอัตราการจับเฉลี่ยเท่ากับ 3,376 กิโลกรัมต่อวัน ส่วนอวนดำมีอัตราการจับเฉลี่ยทั้งปีเท่ากับ 2,512 กิโลกรัมต่อวัน และเมื่อพิจารณาอัตราการจับเฉลี่ยตามฤดูมรสุมของอวนล้อมจับนะคะ ก็จะพบว่าอวนล้อมซังและอวนล้อมปั่นไฟ มีอัตราการจับเฉลี่ยสูงในช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่อวนดำมีอัตราการจับเฉลี่ยสูงในช่วงฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เมื่อพิจารณาองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำของอวนล้อมจับ พบว่าอวนล้อมจับทั้ง 3 วิธี สามารถจับกลุ่มปลาผิวน้ำได้มากที่สุดค่ะ รองลงมาเป็นกลุ่มปลาหน้าดิน โดยอวนล้อมซังสามารถจับกลุ่มปลาผิวน้ำได้ร้อยละ 90.42 อวนล้อมปั่นไฟจับกลุ่มปลาผิวน้ำได้ร้อยละ 89.83 ส่วนอวนดำจับกลุ่มปลาผิวน้ำได้ร้อยละ 95.11 ค่ะ เมื่อเรามาดูความยาวและความยาวแรกจับของสัตว์น้ำชนิดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะ ก็พบว่าสัตว์น้ำที่จับได้จากเครื่องมืออวนล้อมจับส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กกว่าขนาดแรกสืบพันธุ์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์น้ำจากอวนล้อมซังและอวนล้อมปั่นไฟ จากผลดังกล่าว จึงควรมีการศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องขนาดสัตว์น้ำที่จับได้จากเครื่องมืออวนล้อมปั่นไฟและอวนล้อมซัง โดยคำนึงถึงปัจจัยเกี่ยวกับวิธีทำการประมง ฤดูกาล และแหล่งทำการประมง รวมทั้งควรมีการพิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดวางซัง หรือปริมาณซังที่ใช้ เพื่อลดการจับสัตว์น้ำขนาดเล็กลงค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอผลงานวิจัยแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ